โอ้โห login 7 วัน ได้ชิมแฟนซีนีบานานี่นี่ตัวนี้อยากได้มาก login 7 วันเลย น่าจะเข้ามา login เรื่อยๆ
ตอนนี้นะครับยังมีคนที่ยังไม่กดติดตามถึง 98 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะ อย่าลืมกดติดตามให้กับช่อง JAYRIN Channel ด้วยนะครับผม โอเค ไปรับชมกันต่อได้เลย
สวัสดีครับ นี่คือเกม Brainrot Evolution เราก็จะออกไปตีอัปเกรดตัวเอง แล้วเราก็จะกลายเป็น brainrot ตัวอื่นๆ ตอนนี้เราก็เป็น Tung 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 Sahur นั่นเอง โอ้โห Easter Event ไหนดูซิอุ้ยมีน้ำยาด้วย มีของแจกเต็มไปหมดเลย ไหนดูซิมีอันอื่นไหม season อ่ะ season กดรับไป ก็คือต้องเล่นให้ครบ 2 ชั่วโมง เราก็จะได้สัตว์เลี้ยงมา เอ้ย เหมือนกับ Pet Simulator เลย มีอะไรอีก shop ฟรีด้วย อ่ะกล่อง1กล่อง โอ้โห ของแจกเยอะมาก VIP 800 Robux โอ้มี auto attack ให้ อ่ะ โอเค อันนี้โอเค อันนี้โอเคอยู่ มีกี่ตัวตอนนี้ อันนี้มี เราใช้เป็นตุงตุงอยู่ ไปเรื่อยๆ Brainrot City ตุงตุง Park มีอะไรอีก Lalila Desert ใช่ไหมอุ้ยมี secret 2ตัว คือตัวอะไรอะเพชรยังไม่มี มี relic โอ้โห มี item เหมือน Pet Simu เลย Pet Simulator ชัดๆไหนลองเปิดซิได้อะไร ได้กล่อง อ้าว ไม่เห็นมีบอกเลยว่าได้อะไร quest บอกว่าให้เราเดินไปตรงนี้เหรอ เดินมาทำไม เปิดใครครับ ออกมาเลย โอ้โห โมเดล Pet Sim ปะเนี่ย จะโดนลิขสิทธิ์หรือเปล่าไปที่เพชรเลยเอากดใส่ไปแล้วเหรอ โอ้โห เราเดินไปกัน ไหนดูซิมีอะไรให้ตีบ้าง บู มอนตีเราได้ด้วยเหรอ โอ้โหอ่ะเราตีตัวนี้แล้วกัน ตีอะไรที่มันตีได้ เอ้ยนี่เราตีได้2ตัวทีเดียว คุ้มมาก นี่แน่ นี่แน่เฮ้ย tralalero tralala โอ้โห ปลดล็อกแล้ว เราได้ใช้น้องแล้ว ตอนนี้น้องฉลามสุดเก่ง เราตีไปเรื่อยๆเราก็ได้ถ้วยมาเรื่อยๆด้วยนะ เราก็จะเอาถ้วยไปเปิดน้องไข่ที่มันดีกว่านี้ Limited Time คืออะไร OP ด้วยได้เป็นอะไรปาตาบิมโอ้โห map ทำไมดูเติมเยอะจัง Starter Pack ได้เป็นน้ำยา แล้วก็น่าจะเป็นสัตว์เลี้ยง แล้วก็โอ้โหมีบวกอย่างอื่นด้วย เป็น friend อันนี้เขาเรียกว่าอะไร เป็นเหมือน friend boost friend boost ไม่พอ มีพรีเมียม โอ้โหแบบนี้ Pay to win หรือเปล่า ไข่รอบต่อไปเราใช้ถ้วยเท่าไหร่ 45 เราจะข้ามขั้นเลย เสี่ยงนิดนึง แต่ก็โอเค นี่ อุ้ยบอมบาดิโนคอโคดิโลเรียบร้อยเราได้มาแล้ว น้องจระเข้เรือรบนั่นเอง แต่รู้สึกเรือรบทำไมมาดูทันสมัยกว่า เพราะว่าปกติมันต้องดูแบบเรือรบเก่าๆหน่อยใช่ไหมตีไปเลยหมูแรงมาก เราไปเปิดไข่ตัวที่ 2 กันดีกว่าอุ้ยโอกาส 0.25 เป็นเหมือนแมวแมงป่องอยากได้อะเปิดมาเลยครับ ได้อะไรมา ฮะ คือตัวอะไรวะ ได้เป็นคิวแคคตัสอุ้ยฟาร์มได้ ฟาร์มได้ damage ตอนนี้เท่าไหร่แล้ว ตีเข้ารัวๆไอ้ free gift for free like the game join the group ได้เป็นอูดินดินดินดุน <laughs> OP ด้วยเขาบอก OP ด้วยนะ อ่ะ เดี๋ยวเราลองไปทำดูว่ามัน OP จริงไหม ขออนุญาตแป๊บหนึ่ง กด like เกม โอเค ตอนนี้เรา join the group ไปแล้ว แล้วก็กด like เกมไปแล้ว ขอดูหน่อย เกม for free ได้มาแล้ว มันคือตัวไหนเอ่ย อุ้ยนี่ไง ใช้ 5 เลย บวกมา 5 อุ้ยดีมาก ดินอูดินดินดินดุนนะครับ ตัวนี้ โอ้โห เป็นหลอด น้องๆ คนไหนเคยเห็นก็อาจจะรู้จัก มีใครรู้จักกี่ตัวบ้าง อุ้ย เราได้ถ้วยมาเพียบเลย ได้ดาวมาด้วย ดาวไว้ทำอะไร ยังไม่รู้ โอเคเราไปฟาร์มมันก่อนขอเปิดเพิ่มขอเปิดเพิ่มเราจะโชคดีได้ตัวอื่นบ้างไหมโอ้โหได้อีกแล้วไม่เป็นไรเพราะว่าเราสามารถใส่ได้นี่โอ้โหตรงนี้คืออะไรครับอุ้ยปาดาบิมโอ้โหตีแทบไม่เข้าเลยรู้สึกว่าถ้าตีตัวของอาคอนตัวนี้เอคอนใช่ไหมมันคืออะไรอะกระรอกในเรื่องไอเอดมันทำโลกแตกหรือเปล่าอันนี้ถ้าเราตีได้เราน่าจะได้ตัวของถ้วยเนี่ยมาเยอะมากๆเลยโอ้โหนั่นอะไรอะช้างสายฟ้าช้างตัวนั้นน่ากลัวจังเลย Escape tung tung Park เลเวล8ตอนนี้เราเลเวล3อยู่เลยเลเวล8ตอนไหนช้าอยู่เหมือนกันนะเราจะเติมดีไหมอุ้ยใส่ได้อีก damage บวก 10% EXP บวกอีก 10% บอนส์บุ๊กโหเกมนี้ถือว่าใช้ได้โอ๊ยได้แล้วบิมบิมบาดาบิมเราตีเข้าไหมอุ้ยเลือดเราลดอุ้ยนี่เป็นไงล่ะเราสามารถฆ่าได้แต่ว่าเราก็ต้องรอเลือดรีนิดหนึ่งไม่งั้นเรา <laughs> น่าจะตายเองอุ้ยน้องไก่น้องไก่น้องไก่อุ้ยน้องไก่ damage บวก3ดีมากตัวนี้ตีเลยมาครับพี่เรามาเจอกันหน่อยผมตัวเล็กกว่าแต่ผมเก่งกว่านะบอกไว้ก่อนนี่ทบ damage ของเรา253ทำไมแรงจังเลยตีไป อุ้ยอูดินดินดินดุนโอ้โหใส่เป็นรองเท้าอะไรอะรูปดาวเหมือนไนกี้ผสมกับแวนใช่ไหมไหนขอตีหน่อยอุ้ย400คูณ2เลยนี่ ทุบตีไปเลยโอ้โหนี่เนี่ยโอ้โหเกือบตายเราก็มาตีตัวของอาคอนกันต่อเกมค่อนข้างไวนี่ไงเราต้องฝืนนิดนึงนะเราถึงจะเก่งไหนดูซิมีถ้วย250ด้วยไหนขอลองดูหน่อยบวกเท่าไหร่ อุ้ยโอ้นึก <laughs> ว่าตัว 0.5 โอ้โหอุตส่าห์ดีใจบวกเท่าไหร่บวก3อ่ะเราใส่ไปเลยน้องวัวตีหน่อยมีตัวไหนที่เราตีเก็บเวลได้อีกไหมทำไมคุณยึดพื้นที่ขนาดนั้นโอ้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 ใจร้ายมากอุ้ยอย่าแย่งกันขอด้วยครับโหเขาไม่ให้เลยอะนี่เราตีตัวนี้ก็ได้นี่ ตีไปเลยครับนี่แน่เท้าใหญ่เหรอเท้าใหญ่เหรอแต่ผมเป็นกล้ามตูดแน่นเลยนะผมเนี่ยส้มตัวใหญ่เก่งเราต่อไปรับดาวได้ดาวสามารถทำอะไรได้เรายังไม่รู้เลยไหนดู shop หน่อย shop มีอะไรบ้างมี Exclusive Part เอ้ย Exclusive Pack อ่านไงเป็น part เนี่ยมี Starter Pack โอ้ได้เป็น tralalero tralala ใช่ไหมแต่ว่า tralala head อ๋อเป็นหมวกเหรออุ้ยแล้วก็มี tralalero tralala แบบเป็นสัตว์เลี้ยงมี potion pack ด้วยแล้วก็ Demon Chest อุ้ยได้เป็นของสวมใส่หรือเปล่า Game Pass Double Win อุ้ยคอยาวจังชิมแฟนซี่นี่บานานี่นี่คอยาวมากอ้าวโอ้โห <laughs> มาจากตรงนี้ขึ้นไปถึงข้างบนเลยเหรอไหนอุ้ยเรามีน้ำยาอยู่อ่ะเดี๋ยวค่อยกดแล้วกันอุ้ยบวก300โอ้โหเก่งจังอันนี้ล่ะซาตุโนซาตูนิต้าโอ้โหชื่ออ่านยากมากทิปปี้ท็อปป้าอ๋อทิปปี้ท็อปป้า อ่านยากมากแต่ละชื่อโอ้โหเสียดายมากเพราะว่าเราไม่ค่อยเก่งภาษาของอันนี้มันมาจากอิตาลีใช่ปะใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยอ่ะตัวนี้ต่ออุ้ย ได้แล้วลิลลีลาลา <laughs> ยังอ่านไม่ทันเลยเราได้ตัวอะไรอยู่แป๊บหนึ่งวิกิพีเดียโอ้โหชื่ออ่านยากจังเลย <laughs> เป็นน้องช้างที่ว่าตัวเป็นกระบองเพชรแล้วก็ใส่รองเท้าแตะมันจะมีจริงเหรอโลกใบนี้ตัวแบบนี้อ่ะนี่ทบไปเลยนี่เลยบอ เราไปช่วยเพื่อนตีหน่อยตีเลยครับนี่แน่เฮ้ยได้แล้วโอ้โห เราก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนี่หว่า ไหนดูซิอันนี้คืออะไร Payment Boost 20 เพชร ได้เลย 20 เพชรไปแล้ว เรามีแล้วตอนนี้ ไหนดูซิตีแรงขึ้นไหมโอ้โห2ทีตาย ดีมาก นี่คนอื่นเขาตี 3 ที เราตี 2 ทีตาย เรานี่มันเก่งจริง อัจฉริยะ เราตีทีละ700 โอ้โห นี่ตัวนี้ รับของ นี่ได้ดาวอีก 1,000 ดาวไว้ทำอะไร อันนี้คืออะไร วาร์ปได้ อันนี้ล่ะเอาอันนี้ reward มี setting อัปเดตไหนดูซิอัปเดตวัน Golden Sahur Boss Fight โอ้โห Team up to fight Golden อ๋อ ก็คือให้จัดทีมไปสู้กัน Welcome back อ่ะ บอสครับ ขอตีเลยครับ เรามาเจอกันหน่อย 1-1 เลย ตีครับ พี่ทำอะไรผมไม่ได้หรอก นี่ โอ้โห เก่งมาก ตัวนี้เวล8เพื่อไปเมืองถัดไป เราจะไปยังไงล่ะทีนี้ เรายังเวล7อยู่เลย เวลต่อไปเราถึงจะเปลี่ยนเป็นนก นกคือตัวไหน อ๋อ นี่ไง ของ Brainrot City ก่อนเราจะไปเราขอมาสุ่มนิดนึง เราไม่ได้สุ่มเลย ซื้อไปเลย รอบแรก โอ้โห ออกมาแล้ว โอ้โห 2 ตัวติด 3 ตัวติด ดวงเราทำด้วยอะไร กล้วยทอดหรือเปล่า มันมีรวมสัตว์เลี้ยงไหม เหมือนกับใน Pet Sim event boss level 10 โอ้โห เราก็ยังเข้าไม่ได้ เราเข้าอะไรไม่ได้เลย ช่วงนี้ก็น่าจะฟาร์มรัวๆ ใจร้ายมากๆ งั้นเราไปตีช้างตัวใหญ่ดีกว่า น่าจะได้เพชรได้อะไรเยอะมากที่สุดแล้วอะไร เรามีตัวของ Attack Boost 20 gem มาแล้ว เพราะฉะนั้นน่าจะโอเค น่าจะชิล อุ๊ย นก มีน้องนกมาแล้ว คนหนึ่งนี่เลยครับ ตีไปเลยไวมาก ทุกคนครับเรามาช่วยกันตีดีกว่า เลเวลขึ้นรัวๆเลย ตรงนี้เลเวลเราขึ้นไหม เรามี 9,250 เอ้ย ขึ้น เพชรขึ้น เพชรขึ้นนะฮะ ขึ้นมาเป็น 10,000 แล้ว เราต้องตีกี่ตัวเนี่ย น่าจะต้องตีประมาณ 15 ตัว โอ้โห ทำไมมันดูน้อยจัง แต่ก็ไม่เป็นไร อ่ะ เดี๋ยวขอ AFK ไว้สักแป๊บละกัน รอจนกว่าเราจะแปลงร่าง อ่ะ ได้เวลา time lapse ครับผม โอเค ตอนนี้เราก็กำลังจะเลเวล 8 แล้ว ฟาร์มมาสักพักใหญ่ๆเลย ทำไมเก็บเวลน้อยจัง น้อยมาก กล่องมาอีกแล้ว โอ้โห รับรัวๆ ได้ถ้วยไปอีก 1,500 โอ้โห ถ้าเราอัปเกรดไปเรื่อยๆ เราก็จะได้เพชรแบบ OP นี่เขาเน้นไว้เลยนะ OP เครื่องหมายตกใจ 1 อัน skip all ใช้Robux ทั้งหมด 200แต่ว่าเราน่าจะยังไม่ใช้เพราะว่าเราเพิ่งแต่งตัวละครไป แต่ตัวละครแบบนี้เรามองไม่เห็นเลยนะ เรากลายเป็นตัวอะไรไม่รู้ ตีไปเลย เราตัวเล็กกว่า แต่จิ๋วแต่แจ๋วอะรู้จักเปล่า นี่เหลือตัวสุดท้าย เหลือตัวสุดท้าย เราจะแปลงร่างแล้ว เราจะเฮนชิน แปลงร่างกลายเป็นดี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 เคดอ๋อไม่ใช่ <laughs> ไปเลย ตัวสุดท้าย เรียบร้อยครับ เราได้มาแล้ว ปีปีป้าป้าโอ้โหนกพิราบมีขาด้วย สุดยอดไปเลย วิ่งได้ไหมโอ้โห ตีทีเดียว 2,500 เก่งจัง เท่ากับว่าถ้าตีบอสน่าจะประมาณ 2 ทีตายใช่ไหมทำไมเราตีบอสไม่ได้ อุ้ย ตีเข้าแล้ว โอ้โห 2 ทีตายจริงๆด้วย เราจะไม่ทนแล้ว map ในเราไป map ต่อไปดีกว่า let's go Traveling to Brainrot City ที่นี่ที่ไหนไหนดูซิโอ้โห แรงจังเลยอะ2,500เลือดมอน50,000ความคุ้มอยู่ตรงไหนเนี่ย ความคุ้มอยู่ตรงไหนตีไปเลยนี่แน่ตีถังขยะด้วยต่อไปใช้เพชรเท่าไหร่โอ้โห2,500ใช้เพชรเยอะมากเยอะสุดๆอุ้ยปี gem นี่เอาก่อนเลย50อันนี้ยางอ่ะเรามาตียางกันหน่อย ระหว่างหาโค้ดตอนนี้เราแปลงร่างซะแล้วกลายเป็นอะไรเรากลายเป็นตัวอะไรไปแล้วกลายเป็นบอมบอมบินีกุซินีโอ้โห275เลยตัวนี้ยังไม่ทันได้ใส่โค้ดเลยแป๊บหนึ่งเราใส่โค้ดจนครบแล้วโอ้โหแต่ว่าไม่ได้ของดีเลยได้แต่ potion ไหนดูซิเราได้ potion อะไรมาบ้างนี่ EXP potion ได้มา5ขวด Win potion ได้มาอีกขวดหนึ่งโอ้โห น้อยจังเลยเราใช้ยังใช้ไปแล้วถึงว่าละ EXP เราขึ้นรัวๆเดี๋ยวเราค่อยไปเปิดไข่กันตีไปเลยตีตีตีนี่แน่ 3,000 3,900 3,900 3,900โอ้โห ดีสุดๆได้แล้วโอ้โหตัวอะไรอะ <laughs> น้องก็ตัวอะไรอะกลายเป็น บัลเล่คาปูชิโน่นั่นเองโอ้โหอ่ะเรามาสุ่มกันหน่อยดีกว่าโอ้โหรอบ2 2เอ้ย60,000 60,000ถ้วยอันสุดท้ายคือเท่าไหร่200,000ตายแล้วใช้เยอะจัง บวกไปเลยครับโอ้โห 50% นี่เรายังไม่ได้ตัวดีๆเลยนะ 50% บวกเท่าไหร่บวก4ไหนเดอะเซน้องสู้พี่ได้หรือยังเอ้ยสู้ได้แล้วโอ้โห โอ้โหสู้ได้แล้วตายแล้วตัวนี้ต่อเลยตัวนี้ต่อเลยยาวๆไป นี่เราตียางอันนี้เราก็จะ level up เราจะ level up เป็นอะไรเอ้ยทำไมเงามาดูคุ้นๆจังใช่ตัวที่ผมคิดหรือเปล่าใช่ตัวที่ผมเคยทำไปก่อนหน้านี้หรือเปล่าเนี่ยไหนดูซิ อุ้ยจริงด้วยโอ้โหอบุลปูโหตัวดีอุ้ยมี rebirth สามารถ rebirth ได้แล้วเหรอ ยังก่อนละกัน rebirth ได้อะไรบ้าง Strength 1จมพลังความแข็งแกร่งเพิ่มขึ้น 50% Daily Quest อุ้ยมี quest รายวันเพิ่มมาแล้วแล้วก็ Golden Star ก็คือได้ดาวมากยิ่งขึ้นดาวไว้ทำอะไร rebirth เลยเฮ้ย คืออะไร เสียงสว่างจ้าโอ้โหตาจะบอด <coughs> โอ้เรากลับมาที่แบบเริ่มต้นแล้วปลดล็อก Daily Quest ไหนดูหน่อยซิ season โอ้โหได้ของมากล่องด้วยกล่องทองยังไม่มีโอเค quest อะไรอะเล่น20นาทีเปิดไข่10ฟองแล้วก็ฆ่า15ตัว Elite Monster Complete all Daily Quest ได้เป็น EXP แล้วก็บวกของพวกถ้วยโอ้ บวกเยอะมาก Achievement เฮ้ยกดรับเลยครับตรงนี้ไม่มีเลยอ่ะใส่ไปเพชรยังไม่มีเหมือนกันไอเทมกล่องไหนขอดูกล่องแรกเราได้อะไรมาเลยครับ ได้เป็นอะไรได้เป็นเสื้อคลุม เอามาทำไมกล่องที่2กล่องทองอุ้ยสีสวยมากเป็นสีฟ้าได้เป็นเข็มขัดโอ้โห ไหนใส่ยังไงซินี่แน่ นี่แน่เราตีครั้งละเท่าไหร่30มาอุ้ย level up รัวๆคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้แล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ